ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค มิคชาลสูตร 66 พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านพระ มิคชาละเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสว่า ผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว ผู้มีปกติอยู่ผู้เดียวฉะนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า ภิกษุจึงชื่อว่ามีปกติอยู่ผู้เดียว และด้วยเหตุเพียงเท่าไร ภิกษุจึงชื่อว่าอยู่ด้วยเพื่อนสอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระมิชาละ รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ให้เกิดความรัก ชักให้ใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุยินดีกล่าวสรรเสริญ หมกมุ่นรสนั้นอยู่ เมื่อเธอยินดีกล่าวสรรเสริญ หมกมุ่นรสนั้นอยู่ ย่อมเกิดความเพลิดเพลิน เมื่อมีความเพลิดเพลิน ก็มีความกำหนัดกล้า เมื่อมีความกำหนัดกล้า ก็มีความเกี่ยวข้อง ดูกระมิคชาละ ภิกษุผู้ประกอบด้วยความเพลิดเพลิน และความเกี่ยวข้อง เราเรียกว่า ผู้มีปกติ อยู่ด้วยเพื่อนสอง ดูกระมิคชาละ ภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ถึงจะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าหญ้าและป่าไม้ เงียบเสียงไม่อื้ออึง ปราศจากลม แต่ชนเดินเข้าออก ควรเป็นที่ประกอบกิจของมนุษย์ ผู้ต้องการสงัด สมควรเป็นที่หลีกเล้นอยู่ก็จริง ถึงอย่างนั้นก็ยังเรียกว่ามีปกติอยู่ด้วยเพื่อนสอง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะผู้นั้นยังมีตัณหาเป็นเพื่อนสอง เขายังละตัณหานั้นไม่ได้ ฉะนั้นจึงเรียกว่ามีปกติอยู่ด้วยเพื่อนสอง การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตวันนับอนาถบิณฑิกะถวายไทย สาวัตถีนามเรืองเมืองศิวิไล สวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นชื่นร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัตย์จริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่ผู้แจ้งมี มิคชาละอภิวาทพระบาทได้ กราบทูลไทยพระองค์ผู้ทรงศรี ด้วยเหตุใดภิกษุให้ผู้เดียวมี โปรดทรงชี้ข้าพระองค์ประสงค์ธรรม ด้วยเหตุใดผู้ใคร่อยู่สู่เพื่อนสอง ทั้งตนครององค์เดียวไม่เที่ยวล้ำ ธรรมประพฤติยึดหลักจักแจ้งธรรม ธรรมสู่นำตามจิตประสงค์มี ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ธรรมสู่ได้ให้กำหนัดจัดสู่นี้ เธอทั้งหลายกำหนดรู้สู่ธรรมมี ไม่ยินดีสรรเสริญเพลิดเพลินธรรม ลิ้นนั้นใช้ รสลิ้ม ชิมกินอยู่ ลิ้นนั้นสู่เพลิดเพลินสรรเสริญพร่ำลิ้นนั้นจัดกำหนัดให้ยังใฝ่ตาม
นะครับพี่น้อง เอาตอนผสมพันธุ์เขาเฮ็ดจังไหนวิธีเฮ็ด
ลิ้นนั้นนำกำหนัดรสสดเพลิดเพลิน
มันต้องบินไปหากันบ่ คือแมงกะบี้คือม่อนนี่ติ
รสนั้นใช้ไปกำหนัดจัดส่งสู่ ยินดีอยู่สู่ธรรมนำสรรเสริญ แม้เดียวอยู่สู่ใคร่ใฝ่เพลิดเพลิน
เสียงห้องนี่คือตัวผู้คือตัวแม่นี่ ตัวแม่บ่ห้อง
เห็นเจริญเพื่อนสอง
เอาแล้วผู้ใดสิมาหาไผบัด
ข้องด้วยใย
เอามันมัวแต่ห้องอยู่มันคือสิฮู้ว่าตัวแม่อยู่ไส
ภิกษุอยู่ สู่ป่าเขาเงาเงียบนั้น
ตัวผู้ห้องแม่
ลิ้นนั้นท่านพลันส่งหาพาออกให้
มันต้องตัวแม่มาหาแม่ ตัวแม่ห้องตัวผู้ไปหาสิ
อยู่องค์เดียวยังเที่ยวหาพารถไป เพลิดเพลินให้ในกำหนัดจักสององค์